ปล่อยวางกลางใจ ปล่อยวางกลางใจ ปล่อยวางกลางใจนะครับ คนเราต้องปล่อยวาง กลางใจนะครับ อย่างอื่นภายนอกนั้น มันก็จะได้รับการปล่อยวางไปด้วยนะครับ ถ้า เราไม่ปล่อยวางกลางใจเนี่ย มันก็จะไปจับ ไปยึดไปถือ วิญญาณนะครับ ไปยึดถือเวทนา ไปยึดถือสัญญา ไปยึดถือความคิดสังขาร ไปยึดถือกาย ปล่อยวางกลางใจนะครับ เหมือนเราสับคัทเอาท์ทีเดียว นะครับ ไฟก็ดับหมดทุกที่ทุกดวง การปล่อยวางเนี่ยเราต้องปล่อยวางกลางใจนะครับ มันจึงจะ สามารถปล่อยวางได้ทั้งยวงทั้งพวงทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าเราปล่อยวางเป็น อย่างๆเป็นสิ่งๆนะครับ มันจะไม่ปล่อยวางได้หมดนะครับ มันยังมีหลงเหลือ ยังมีความเหลือความหลงที่มันเหลืออยู่ หลงยึดติดยึดถือยึดมั่นนี่แหละ ปล่อยวางกลางใจนะครับ ใจที่เป็นกลางมันปล่อยวางความสงสัย ปล่อยวางการฉันทะพยาบาท ความง่วงเหงานอน ความฟุ้งซ่าน ปล่อยวาง ความเป็นความสุขความทุกข์นะปล่อยวางความเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขาของเราของเขา ปล่อยวางความเป็นสัตว์ เป็นบุคคลตัวตนเราเขา ปล่อยวางกลางใจนะครับ ปล่อยวางทุจริต สุจริต ปล่อยวาง นิวรณ์ ปล่อยวางสมาธิ ปล่อยวางฌาน ปล่อยวางญาณ ปล่อยวางได้หมด ปล่อยวางอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานนี่แหละนะครับ ถ้าเรา ไม่ปล่อยวางกลางใจนี่มัน ยังเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอยู่กับธาตุขันธ์อายตนะ ไปยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณที่เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ หรือเป็นโลกธรรมเป็นโลกวัชชะ เป็นโลกสมมุติโลกบัญญัติ ซึ่งการที่เราปล่อยวางกลางใจเนี่ยมันปล่อยวางได้ทั้งสมมุติและวิมุตติ ปล่อยวางได้ทั้งสังขารและวิสังขาร ปล่อยวางได้ทั้งธาตุและอธาตุธรรมและอธรรม เพราะถ้าเรายังเลือกที่รักมักที่ชังอคติกับโลกกับธรรมอยู่เนี่ย มันปล่อยวางไม่หมดนะครับ เมื่อปล่อยวางไม่หมดมันก็ยังเคลือบแคลงสงสัย ยังเอะอะลังเลสงสัยยังไม่แน่ใจยังไม่ ทะลุทะลวง ทั้งหมด ฉะนั้นการปล่อยวางกลางใจ กับเป็นการปล่อยวางที่ไม่ติด นะครับ ไม่ติดที่รักมักที่ชัง ไม่ติดบุญติดบาป ไม่ติดกุศลอกุศล ไม่ติดดีติดชั่ว ไม่ติดโลกติดธรรม ไม่ติดสมมุติวิมุตติต่างๆ ฉะนั้นเราก็เลยปล่อยวางกลางใจไว้ก่อน นะครับ มันจะได้เด็ดขาด นะครับ จะได้ไม่กำเริบ นะครับ หมายความว่า ยืนยันได้ โอเคได้ตกลงได้ นะครับ ซึ่งการปล่อยวางกลางใจเนี่ยมันทำให้เรา ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยที่จะต้อง ไม่จบ กับเรื่องการปล่อยวาง เพราะการปล่อยวางเนี่ยถึงเราจะ สำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วนะครับ เป็นนิพพานเป็นสุญญตา นะครับ การปล่อยวางนี่มันทำให้เราไม่เหนื่อย กับการ ยึดติดยึดถือยึดมั่นในบางส่วนบางอย่าง อะไรก็ตามถ้าเราปล่อยวางไม่หมด นะครับ เพราะเราไม่ได้ปล่อยวางกลางใจเราไปปล่อยวาง ภายนอกซึ่งภายนอกนั้นมันก็ไม่ยึดกันอยู่แล้วล่ะมันไม่เนื่องกันอยู่แล้วมันไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่อง โลกเรื่องประเทศเรื่องหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด เรื่องส่วนรวมเรื่องส่วนตัว นะครับ ภายนอกเนี่ยเราถึงเราไม่ปล่อยวางก็ยึดติดไม่ได้ มันไม่ได้คิดอะไรกับเราไม่ได้สนใจอะไรกับเราอยู่แล้วล่ะ แต่การเราปล่อยวาง กลางใจเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องความคิด ไม่ต้องกังวลเรื่องความรู้สึกไม่ต้อง กังวลเรื่องอารมณ์ นะครับหรือว่าเรื่องของ ความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการต่างๆปล่อยวางกลางใจนะครับปล่อยวางกลางใจ มันช่วยให้เราเกิดสันติ นะครับ เกิดความสงบ เกิดความสุข ความอิสระ นะครับเกิดความปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย เพราะว่าการปล่อยวางทางใจนั้น มันไม่ต้องอาศัยหลักการเหตุผล หรือว่าข้อแม้เงื่อนไขที่จะปล่อยวาง เพราะว่าถ้าใจมันเริ่มทุกข์มันก็เริ่มที่จะปล่อยวางทันที ใจเริ่มที่จะสงสัยกังวลเครียด วิตก ใจก็ปล่อยวางเพราะว่า ธรรมชาติของใจนั้นถ้ามีส่วนเกิน นะครับที่เข้ามา ล่วงล้ำ เข้ามาครอบงำเข้ามาตอกย้ำเข้ามาจิ้งจ้องต้องตั้งเนี่ย ใจมันก็จะปล่อยวาง กลางใจไปเลย นะครับมันไม่มัวแต่เอะอะไม่มัวแต่ทำไมเพราะอะไรไม่หาเหตุหาผล หาบุคคลหาชุมชนสถานที่จะปล่อยวางไม่ต้อง เพราะว่ามันปล่อยวาง นะครับก่อนจะเกิดเวลาก่อนจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาเกิดภาระเกิดความทุกข์เกิดความเครียด เกิดความรู้สึกทางใจเกิดอารมณ์เกิดความคิดความรู้ความเห็น ความต้องการขึ้นมา ซึ่งการปล่อยวางกลางใจนี่แหละ มันเด็ดขาด นะครับเป็นการปล่อยวางถึงรากถึงโคนถึงลูกถึงคน นะครับถึงเหตุถึงผล มันจะนอกเหนือไปหมดนะครับมันจะไม่ทันเหนื่อย ไม่ทันยุ่งยากไม่ทันเดือดร้อน ไม่ทันลำบาก ไม่ทันเป็นภาระเป็นปัญหา เพราะว่าปล่อยวางกลางใจมันมีสติ มีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัว นะครับ มันก็เลยปล่อยวางความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้าย ความสุขความทุกข์ความกลัวความห่วง ความหวง ความอิจฉาริษยาหึงหวง ความอาฆาตแค้นพยาบาท ความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้าย นะครับความชอบความชังความตื่นตระหนกความหวาดระแวงความสงสัย ปล่อยวางกลางใจนะครับทำให้เราไม่ต้อง ยุ่งยากเดือดร้อน นะครับทำให้เราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย นะครับทำให้เราไม่ต้องทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าชีวิตจริงๆของคนเรานั้น ใจสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยวางกลางใจนี่มัน สุขมันทุกข์มันดีใจเสียใจมันพอใจไม่พอใจมันชอบใจไม่ชอบใจ มันอึดอัดคับข้องไปหมดนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ปล่อยวางกลางใจมันก็เลย ปล่อยวางแต่ภายนอก มันไม่จบไม่สิ้น กับเหมือนเราตัด ต้นไม้นี่แหละตัดแต่ใบมัน ตัดแต่กิ่งมันนะครับ แต่ถ้าเราตัดถอนรากถอนโคนเลยก็เหมือนการปล่อยวางทางใจ มันถอนความทุกข์ ที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตาย เกิดจากความหวังความสมหวังผิดหวังเกิดจากความสุขความทุกข์เกิดจากความจำความคิด เกิดจากความรู้ความรู้สึก อารมณ์ปรุงแต่งเกิดจากการปรุงแต่ง เกิดจากโลกสมมุติ นะครับเกิดจากบัญญัติเกิดจากสัจจะเกิดจากมายา เพราะว่าการที่เรา รู้นะครับรู้ เห็นตามความเป็นจริงเกิดญาณเกิดปัญญาเกิด จักษุเกิดวิชาวิมุตติเนี่ย วิมุตติญาณทัศนะความไม่กำเริบแห่งใจก็ต้องปล่อยวางกลางใจมันจึงจะไม่กำเริบ ขึ้นมาทางใจอีก นะครับเพราะว่าที่มันผุดโผล่ขึ้นมากลางใจเนี่ย เพราะเราไม่ได้ปล่อยวางเรามัวแต่ อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจคิดนึกตรึกตรอง ไปตามครรลอง เหตุผล ตามโลกตามธรรมเนี่ย มันก็เลยปรุงแต่งดับ การปรุงแต่งไม่ได้มีแต่ทุกข์เกิดทุกข์ดับ มีแต่ทุกข์เป็นมาเป็นอยู่และเป็นไป ฉะนั้นปล่อยวางกลางใจซะ มันก็หมดเรื่อง นะครับมันก็เคลียร์ก็คลาย มันก็สิ้นเรื่องสิ้นราว เพราะว่าการที่เราปล่อยวางกลางใจเนี่ยทำให้เราไม่ต้อง วุ่นวาย นะครับทำให้เราไม่ต้องเดือดร้อน นะครับทำให้เราไม่ต้อง ทุกข์ยากลำบากไปกับความคิด ไปกับอารมณ์ไปกับความรู้สึกไปกับสัญญา ปล่อยวางกลางใจก็หมด ปัญหา เพราะปัญหาในชีวิตของคนเรานั้น มันมีเรื่องเกิดตาย เรื่องสุขทุกข์ เรื่องดีชั่ว เรื่องบุญบาป เรื่องกุศลอกุศล นะครับ เรื่องคำพูด พฤติกรรมนิสัยธาตุแท้ ชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ นะครับ สารพัดเรื่อง นะครับ สารพัดราวที่เราเกิดขึ้น ที่เราพบเจอ เกิดกับตัวเอง เกิดกับคนรัก คนในครอบครัว ในสังคม ในโลก ในจักรวาลนี่แหละ การที่เรา รู้นะครับ รู้สึกตัว สำนึกได้ ระลึกได้ มีสติสัมปชัญญะ ก็ให้ปล่อยวางกลางใจซะ เมื่อปล่อยวางกลางใจแล้วมันจบ นะครับ จบกิจ จบพรหมจรรย์ จบธรรม จบทุกข์ นะครับ จบความกังวล จบความเครียด จบความวุ่นวายเดือดร้อน จบความลังเลสงสัยฟุ้งซ่าน จบความมืดมนอนตการ นะครับ จบให้กับความ เป็นโลกสมมุติ โลกบัญญัติ โลกสัจจะ โลกมายา นะครับ ปล่อยวางกลางใจ นะครับ ปล่อยวางกลางใจ เมื่อปล่อยวางกลางใจแล้วมันก็ว่าง นะครับ เพราะว่ามัน ชำระใจให้บริสุทธิ์ ชำระใจให้สะอาด สว่าง สงบ สะดวกสบาย ชำระใจให้หลุดพ้น ให้ปล่อยวาง นะครับ ก็เลยว่างได้ วางได้ เมื่อวางได้ ว่างได้ สว่างได้ สงบ ได้ เย็นได้ อิสระได้ ปล่อยวางกลางใจ นะครับ อย่าลืมปล่อยวางกลางใจ เมื่อเราปล่อยวางกลางใจแล้ว อะไรอะไรที่มันไม่แน่ อะไรอะไรที่มันเป็นทุกข์ อะไรอะไรที่มันเป็นอนัตตา อะไรอะไรที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับ ก็จะ หลุดพ้นไปได้ นะครับ ก็จะนิพพาน อยู่แล้ว นะครับ ก็จะเกิดสุญญตา คือความว่าง นะครับ ความไม่ต้องวุ่นวาย ความไม่ต้องติดข้องติดขัด ติดค้างติดใจ นะครับ ฉะนั้น วางนะครับ ปล่อยวางกลางใจ จะได้ไม่มีอะไรมาติดใจ มาค้างคาอยู่ในใจ ไม่ว่าการพยาบาทวิหิงสา เนกขัมมะ เมตตากรุณา ไม่ว่าเรื่องโลกเรื่องธรรม นะครับ เรื่องลาภเรื่องผล นะครับ เรื่องมรรคผลนิพพาน นะครับ ฉะนั้น ปล่อยวางกลางใจ ปล่อยวางกลางใจ นะครับ จะได้สว่างจ้า จะได้โพล่ง จะได้โล่ง จะได้จ้า จะได้แจ่ม จะได้ชัดเจน จะได้สิ้นสงสัย นะครับ จะได้ไม่ต้องสงสัยอะไร จะได้ไม่ต้อง ห่วงหวง จะได้ไม่ห่วงหา จะได้ไม่อาลัยอาวรณ์ จะได้ไม่กลัวกังวลวิตก ปล่อยวางกลางใจนะครับ ใช้ชีวิตให้เป็น ใช้ชีวิตให้เย็นนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตให้อิสระ ใช้ชีวิตให้เข้มแข็ง อดทน ใช้ชีวิตให้ผ่อนคลายนะ ปล่อยวางกลางใจ ปล่อยวางกลางใจดีๆ เมื่อปล่อยวางกลางใจได้ดี ทุกอย่างก็ดีหมดนะครับ เพราะว่าถ้าทุกอย่างไม่ดี ทุกอย่างมันแย่ มันดูไม่ดี มันไม่เหมาะสม ไม่ถูกต้อง ก็เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยวางกลางใจ ทุกอย่างมันจะลงตัว พอเหมาะ พอดี พองาม พอสมนะครับ เพราะว่าเราปล่อยวางกลางใจนะครับ ปล่อยวางกลางใจไว้ก่อนนะครับ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนนะครับ ปล่อยวางกลางใจด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ